เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศซาอุดีอาระเบีย ถึงมีมหาเศรษฐีเต็มไปหมด ทั้งที่ประเทศนี้อยู่กลางทะเลทรายแท้ๆ แต่กลับรวยติดอันดับต้นๆของโลก พวกเขาไม่ใช่แค่รวยจากน้ำมันเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีวิธีคิดเรื่องการเงินที่หลายคนไม่รู้อีกด้วย ในวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกกับ 10 กฎการเงินสุดแปลกที่คนซาอุใช้ และมันทำให้พวกเขารวยเวอร์วังกันอีกด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast อยู่กับผมสมคิดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ และอย่างเช่นเคยครับ เกมของช่องเราคือ คอมเมนต์ใครโดนใจผมที่สุด จะได้โชว์ในท้ายคลิปนี้ด้วยนะ มาดูกันว่าเป็นคอมเมนต์ของคุณหรือเปล่า
มาเริ่มกันที่กฎข้อที่ 1 ห้ามกู้หนี้ที่มีดอกเบี้ยตามหลักชาริอะห์ ดอกเบี้ยถือเป็นสิ่งต้องห้ามในอิสลาม เพราะมองว่าเป็นการเอาเปรียบซึ่งกัน และเป็นเงินที่งอกขึ้นมาโดยไม่เกี่ยวกับการทำงานหรือการลงทุน ดังนั้นในซาอุและประเทศมุสลิมอื่น ๆ จะไม่ใช้ระบบกู้เงินแบบคิดดอกเบี้ย เช่น บัตรเครดิตที่มีหนี้ทบต้นทบดอกครับ วิธีที่ธนาคารหากำไรแทนดอกเบี้ยก็คือ แทนที่จะให้ยืมเงินแล้วบวกดอกเบี้ย ธนาคารอิสลามจะใช้ระบบแบ่งผลประโยชน์ หรือซื้อขายแทน เช่น มูรอบะฮะ ธนาคารซื้อสินค้าที่ลูกค้าต้องการแล้วขายต่อให้ลูกค้าในราคาที่บวกกำไรไว้ชัดเจน เช่น อยากซื้อรถ ธนาคารซื้อรถมาแล้วขายให้ผ่อน โดยกำไรถูกระบุไว้ตั้งแต่แรก มูดอรอบะห์ ลูกค้าเอาเงินไปลงทุนกับธนาคาร แล้วแบ่งกำไรที่เกิดขึ้นกันตามสัดส่วน หากขาดทุนก็ขาดทุนร่วมกัน อิยาเราะห์คล้ายการเช่าซื้อ เช่น ธนาคารซื้อบ้านมาแล้วให้ลูกค้าเช่า พอหมดสัญญาก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ ผลกระทบต่อคนในสังคมคือ คนไม่สามารถกู้บัตรเครดิตแล้วเป็นหนี้ดอกเบี้ยท่วมท้นเหมือนหลายประเทศ ระบบนี้ส่งเสริมวินัยทางการเงิน เพราะถ้าจะกู้ต้องมีหลักประกันจริง หรือทำธุรกรรมที่มีสินทรัพย์รองรับ ทำให้คนรวยแบบมั่นคงมากกว่า ไม่ได้รวยจากการกู้มาแบบเสี่ยงๆแต่สร้างความมั่งคั่งจากทรัพย์สินที่แท้จริง ทำไมถึงทำให้รวย เพราะระบบนี้บังคับให้ไม่เสียดอกเบี้ยมหาศาลให้กับสถาบันการเงิน ลงทุนตามความจริง มีสินทรัพย์ มีการซื้อขายจริง ใช้เงินอย่างระมัดระวังไม่กู้เกินตัว เรียกได้ว่ากฎนี้กันคนออกจากกับดักการเป็นหนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้คนในหลายประเทศจนลงครับ
กฎข้อที่ 2 รัฐบาลแจกน้ำมันเกือบฟรี อย่างที่เรารู้กันดีว่าซาอุดิอาระเบียมีน้ำมันมหาศาล เป็นรายได้หลักของประเทศ รัฐบาลเลยอุดหนุนราคาน้ำมันให้ประชาชนใช้ได้ถูกมาก ทั้งค่าน้ำมันรถและค่าไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานน้ำมัน ผลลัพธ์คือค่าครองชีพด้านพลังงานต่ำสุดๆ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ประชาชนเลยมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น เพราะไม่ต้องจ่ายแพงในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน เช่น การเดินทางทำงาน ใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือน เรียกง่ายๆ คือ รัฐบาลใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งของประชาชนโดยตรงครับ กฎข้อที่ 3 ภาษีรายได้แทบไม่มี ใช่ครับ ในซาอุ ประชาชนทั่วไปไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคล รายได้ที่หามาได้เกือบทั้งหมด จึงเป็นของตัวเอง 100%ต่างจากหลายประเทศที่ต้องแบ่งรายได้ก้อนหนึ่งให้รัฐทุกปี ผลที่เกิดขึ้นคือ คนซาอุเก็บเงินได้เร็ว มีเงินเหลือใช้มากขึ้น และสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายกว่าประเทศอื่น ๆ ที่ต้องเสียภาษีเงินได้ พูดง่าย ๆ คือ เงินเดือนที่ได้เท่ากับเงินที่เก็บได้เกือบทั้งหมดนั่นเองครับ กฎข้อที่ 4 การลงทุนกับทองคำคือเรื่องปกติ คนซาอุมองว่าทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่เป็นทรัพย์สินที่ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหรือวิกฤตเศรษฐกิจ เกือบทุกครอบครัวจะมีทองคำเก็บไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง เหรียญทอง หรือแม้แต่ทองรูปพรรณสำหรับคนซาอุ ทองเท่ากับเงินสดในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะสามารถขายและเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันที วัฒนธรรมนี้ทำให้คนมีทรัพย์สินรองรับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเพียงอย่างเดียว ผลลัพธ์คือ คนซาอุมั่งคั่งอย่างมั่นคง เพราะสะสมสิ่งที่มีมูลค่าตลอดเวลา ไม่ถูกเงินเฟ้อกัดกินเหมือนการเก็บเงินสดเพียงอย่างเดียวครับ
มาต่อกันที่กฎข้อที่ 5 ธุรกิจครอบครัวคือหัวใจสำคัญ ในซาอุ บริษัทใหญ่ ๆ หลายแห่ง เช่นอสังหาริมทรัพย์ การค้าปลีก น้ำมัน และการนำเข้าส่งออก ล้วนเริ่มจากธุรกิจของครอบครัว วัฒนธรรมของพวกเขาคือเก็บความมั่งคั่งไว้ในตระกูล ไม่ปล่อยให้รั่วไหลออกนอกวงญาติ มักมีการสืบทอดกิจการจากรุ่นสู่รุ่น โดยลูกหลานจะเข้ามาบริหารต่อ สิ่งนี้ทำให้เงินไม่กระจายหายไป แต่สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายในครอบครัว ผลลัพธ์คือ คนซาอุจำนวนมาก ไม่ได้แค่รวยคนเดียว แต่รวยต่อเนื่องหลายรุ่น เรียกง่ายๆ คือ กฎข้อนี้รักษาทรัพย์ให้อยู่ในบ้านของตัวเอง กฎข้อที่ 6 การใช้ชีวิตหรูหรา เท่ากับการลงทุนในภาพลักษณ์ ฟังดูแปลกแต่จริงครับ ในซาอุ การขับรถหรู สวมใส่นาฬิกาแพง ใช้ของแบรนด์เนม ไม่ถูกมองว่าเป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ถูกมองว่าเป็นการสร้างเครดิตทางสังคม แสดงถึงความน่าเชื่อถือ ความสำเร็จ และสถานะทางการเงินที่มั่นคง สิ่งนี้ช่วยดึงดูดพันธมิตรธุรกิจ นักลงทุน หรือคู่ค้าระดับสูงได้ง่ายขึ้น
กล่าวอีกแบบคือ ภาพลักษณ์ที่หรูหรา เท่ากับการลงทุนธุรกิจทางอ้อม ผลลัพธ์คือ คนที่รู้จักใช้ความหรูหราอย่างถูกวิธี สามารถเปลี่ยนมันเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้จริง สรุปคือ ในซาอุ Luxury เท่ากับ Asset ไม่ใช่ Luxury เท่ากับ Liability แบบที่เรามักจะเข้าใจกันครับ กฎข้อที่ 7 อสังหาริมทรัพย์คือพระเจ้า คนซาอุถือว่าการซื้อที่ดิน บ้านและตึก คือการเก็บเงินที่ดีที่สุด ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เศรษฐีซาอุจะมีคอนโดอยู่ทั่วโลก สำหรับคนซาอุ อสังหาคือสุดยอดการเก็บเงิน เพราะมองว่าที่ดิน บ้านและตึกไม่เสื่อมค่าเหมือนเงินสด วัฒนธรรมคือ ถ้ามีเงินเหลือต้องรีบซื้ออสังหาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่า บ้านหรู หรืออาคารให้เช่า เศรษฐีซาอุหลายคนไม่ได้ถืออสังหาแค่ในประเทศของตัวเอง แต่ยังลงทุนคอนโดและตึกหรูในต่างประเทศ เช่นลอนดอน ปารีส ดูไบ เหตุผลคือ อสังหาให้ทั้งค่าเช่า ผลตอบแทนระยะยาว และเกราะป้องกันเงินเฟ้อ เลยไม่น่าแปลกที่คนซาอุจำนวนมากจะสร้างความมั่งคั่งต่อเนื่องจากดินและตึก เรียกง่ายๆ คือ ในซาอุคำว่าเงินอยู่ในดินเป็นเรื่องจริง100%ครับ กฎข้อที่ 8 การให้ทานเท่ากับการปลดล็อกโชคทางการเงิน ชาวมุสลิมต้องซะกาตหรือการบริจาคส่วนหนึ่งของรายได้ คนซาอุเชื่อว่าการให้เงินคือการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น
กฎข้อที่ 9 รายได้จากรัฐเท่ากับความมั่นคง ประชาชนจำนวนมากทำงานกับรัฐ ได้เงินเดือนสูง สวัสดิการดี บางคนไม่ต้องทำงานหนัก แต่ก็มีเงินใช้สบายๆ ในซาอุ หลายคนทำงานกับภาครัฐ ซึ่งให้เงินเดือนสูงและสวัสดิการดีมาก รายได้จากรัฐไม่ผันผวนตามธุรกิจเหมือนเอกชนทำให้ความมั่นคงทางการเงินสูง บางคนไม่ต้องทำงานหนัก ก็สามารถใช้ชีวิตสบายๆ เพราะมีเงินเดือนและสวัสดิการรองรับ ระบบนี้ช่วยให้ประชาชนเก็บเงินง่าย เพราะมีพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคงตั้งแต่ต้น ผลที่ได้คือ รายได้จากรัฐเท่ากับเบาะรองความมั่งคั่งทำให้คนซาอุหลายคนมีเงินเก็บโดยไม่ต้องเสี่ยง กฎข้อที่ 10 คิดใหญ่ระดับโลก กฎข้อสุดท้ายคือ อย่าคิดเล็ก ซาอุลงทุนระดับหลายพันล้านดอลลาร์ในโครงการระดับโลก เช่นเมืองนีโอม หรือการถือหุ้นในสโมสรฟุตบอล นี่คือ mindset ที่ทำให้เงินไหลเข้าประเทศอย่างไม่หยุด
มาดู Comment of the Day กันครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 กฎการเงินสุดแปลกของซาอุดิอาระเบีย ที่ทำให้ประเทศทะเลทรายแห่งนี้กลายเป็นดินแดนแห่งมหาเศรษฐี เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราเอากฎบางข้อมาใช้ในชีวิตบ้าง เช่น การไม่จมอยู่กับหนี้ หรือการลงทุนในทรัพย์สิน เราเองก็คงสร้างความมั่งคั่งได้เหมือนกัน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ